อันนาคิดว่า MBTI เนี่ยบางทีมันอาจจะรู้จักตัวอันนามากกว่าที่อันนารู้จักตัวเองซะอีกนะเพราะฉะนั้นอันนาก็เลยแบบว่าให้เพื่อนๆมาช่วยกัน วิเคราะห์ว่าเออจริง ๆ แล้วฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆหรอ ก็ใช่ก็เป็นคนแบบนี้แหละ อันนาก็คืออันนานะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ อันนาค่ะ จากช่องอันนาเฮเย้ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงของ ANnALYZE จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องราวต่างๆ พร้อมกับแชร์trick เล็กๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อนๆรู้จัก MBTI กันไหมคะ ที่มันย่อมาจาก Myers-Briggs Type Indicator มันก็คือแบบทดสอบที่จะบ่งบอกถึง personality ของแต่ละคน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะก็จะได้ตัวอักษรมาทั้งหมด 4 ตัวที่จะ represent ถึงตัวเรา เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ อันนาก็ได้ไปพบกับ Guest และ Special Guest แล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ MBTI กัน บรรยากาศในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในช่วงของ ANnALYZE วันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องราวของ personality type ของอันนาและของเพื่อนนั่นเอง ใช่ อย่างที่บอกไปวันนี้เราก็มี guest และ special guest มาด้วย นั่นก็คือสองพี่น้องจาก
Jechay Channel
เย้ แล้วก็เพื่อนแป้งค่ะ ทำไมมันดู drop ลงมาอ่ะอันนั้นนำตัวแนะนำตัว
เจนนี่ Jechay Channel ค่ะ เย
เจลลี่เจ้เช Channel ค่ะ
เย้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Jechay Channel ด้วยนะคะ
เอาอยู่ดีๆก็ขายของเฉย โอเค
ขายทุกเม็ด
โอเค โอเค งั้น เมื่อกี้ใช่ไหมอันนาก็พูดถึง MBTI แล้วใช่ไหม ถามก่อนว่าเพื่อนเคยทำกันไหม แล้วเป็นไงบ้าง
เคย
<laughs> ก็ดีใช่ไหม
ก็ลืมไปแล้ว
เออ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 โอเค อันนาก็เคยทำเหมือนกันค่ะ แล้วคราวเนี้ยคือทำมาเหมือนจะมากกว่า2ครั้ง แต่ว่าผลมันออกมาเป็น2 type ด้วยกัน แต่ว่าไอ้2 type ที่มันออกมา มันก็จะเป็นแบบฟังก์ชันการทำงาน ไม่ใช่ฟังก์ชันการทำงาน ฟังก์ชันการใช้ชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะประมาณกัน แต่บางทีนะก็เริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วจริงๆอ่ะเรามันเป็นคน type ไหนกันแน่ ก็เลยแบบอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันวิเคราะห์ถึงว่าจากมุมของคนอื่นที่มองกลับมาอันนาเป็นคนแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่า คนอื่นมองกันยังไง โดยที่แบบว่าจะมา ดูจาก MBTI อะไรประมาณนี้ แล้วก็นอกจากของอันนาแล้วก็จะเพื่อนชวนเพื่อนเพื่อนจะชวนเพื่อนเพื่อนมาทำด้วย ก็อยากจะให้แบบคน type อื่นอะลองเล่าประสบการณ์ว่าเออที่ตัวเองเป็น type เนี้ยมันมีเหตุการณ์มันมีอะไรบ้างถึงจะบ่งบอกเออจริงๆอะเราเป็นคนแบบนี้นะเพราะเหตุผลอะไรมันมี เหตุการณ์อะไรประมาณนั้น ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น แล้วก็ อยากจะ บอกเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้ก่อนว่าคืออันเนี้ยมันเป็นเหมือน feel แบบแชร์ประสบการณ์กันมากกว่าเหมือน feel แบบว่าเมื่อก่อนอะตอนที่เราอยู่ม.ต้นนึกออกปะแล้วแบบนั่งอ่านไอไลท์กับเพื่อนอะแบบว่าเออ
อ่ะ
ก็คือแบบคนนึงก็อ่านไปแล้วคนอื่นก็ฟังแล้วก็แบบเออ อย่างนี้ว่าเออใช่ตรงว่ะอะไรประมาณนี้อยากให้ enjoy กันในรูปแบบนั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบเฮฮาปันจิโกะเหมือนอันนาในปกติที่เพื่อนๆรู้จักกันนะ
อือฮึ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มทำ M
B
ที
T
MBTI แล้วก็ไปเริ่มทำ MBTI กันเลย เดี๋ยวอนาจะแปะ Link ไว้ข้างล่างนะ
พอเข้ามาในเว็บแล้วอ่ะ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้เลยนะ ถือซะว่าได้ใช้เวลาภายใน 12 นาทีในการอยู่กับตัวเอง ลองทบทวนความคิดไปกับคำถามต่างๆ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นคนแบบนี้นะ เรามีความคิดแบบนี้อะไรก็ว่าไป สู้ๆนะทุกคน
เก็บตัว10%ว้าวโอ้6%ว้าว
เป็นพวกชอบขึ้นกดว่ะ
เออ แล้วทุกอย่างกลับข้างกับแป้งทุกอันเลยนะ
เรากับแป้งไม่เหมือนกันอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ระมัดระวังอยู่นี่
เดี๋ยวอันข้างล่าง ระวัง 100%สุดยอด ตอนนี้ค่ะพวกเราก็ได้ทำ MBTI test กันมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง ผลเป็นไงบ้าง เอาของอนาก่อนละกัน อนาได้อยู่ในกลุ่มของ ENTP หรือว่านักโต้วาทีนะคะ อ่ะของเพื่อนว่าไงบ้าง เอาของใครก่อนดี เพื่อนแป้ง
เรานะ เราได้ ISFJ
ISFJ
อือฮึ
อ่ะเอามา
นี่ก็ได้ ISFJ เหมือนกัน
สองคนนี้เหมือนกัน จริงๆ ค่อนข้างแปลกใจกับเจนนี่นิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> มาต่อของเจลลี่
เจได้ INFJ
INFJ เขาบอกว่ามันเป็น rare
และ item
แร
มีแค่1%นะ
หลังจากที่พวกเราทั้ง 4 คนได้ไปทำ MBTI กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลที่ได้ก็คืออันนาอยู่ใน type ของ ENTP หรือว่า Debate Personality ก็จะอยู่ในกลุ่มของ Analyze หรือว่านักวิเคราะห์แหมมันช่างตรงกับชื่อช่วง Analyze ของเราอะไรอย่างนี้ <laughs> ส่วน character เนี่ยก็จะเป็นชายหนุ่มยืนอยู่หลังโพเดียมนะคะ ก็เป็นประมาณนักโต้วาทีอะไรประมาณนี้ ส่วนเพื่อนแป้งกับเพื่อนเจนนี่เนี่ยก็จะอยู่ type เดียวกัน นั่นก็คือ ISFJ หรือว่า Defender Personality นะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ Sentinel หรือว่าผู้พิทักษ์ผู้ปกป้องนั่นเอง character ก็จะเป็นคุณพี่พยาบาลก็คือพร้อมที่จะปกป้องช่วยเหลือคนอื่น ส่วนคนสุดท้ายก็คือเจลลี่ น้องก็ตกอยู่ใน type ของ INFJ หรือว่า Advocate Personality นะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ Diplomat หรือว่านักการทูตอะไรประมาณนี้ ส่วน character ของ type เนี่ยก็คือจะเป็นพ่อมด ถ้าดูจากรูปเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Dumbledore นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคน type เนี่ยก็จะดูเงียบๆ ดูลึกลับเหมือนพ่อมดอะไรประมาณนั้น ซึ่งตามสถิติแล้วอ่ะ INFJ ที่เจลลี่ได้เนี่ย ถือว่าเป็น the rarest personality หรือว่าหายากที่สุดนั่นเอง มีเพียงแค่ 1%ของประชากรประชาชนของประชากรทั้งโลกเลย คือจากที่อานาได้ลองคำนวณเล่นๆดูเนี่ย ถ้าทุกๆ type อ่ะ มีคนที่ตกอยู่ในแต่ละ type เท่ากันอ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.25% นะคะ แต่ว่า INFJ เนี่ยอยู่แค่ 1%เท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆเลย ส่วน ISFJ ที่เพื่อนแป้งกับเพื่อนเจนนี่ได้เนี่ย ถือว่าเป็นบุคลิกภาพที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกเลยนะคะ อยู่ที่ 13% มากกว่าค่าเฉลี่ยที่แอนนาลองคำนวณไปเท่าตัวเลยนะ น่าสนใจดี <laughs> แล้วเราก็กลับไปฟังข้อมูลของ MBTI ที่อันนาเอามาฝากกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไป
คือหลังจากที่เราแยกย้ายกันไปทำ MBTI test กันมาแล้วใช่ไหม เราก็จะได้ตัวอักษรมาทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะเป็นคู่ตรงข้ามของมัน อย่างคู่แรกก็จะเป็น I กับ E ใช่ไหมก็จะเป็น introvert กับ extrovert อันนาเป็น extrovert ส่วน
คนเดียว
ในหมู่ introvert ทั้งสาม
<laughs> จ้าดีจ้า <laughs> คู่ต่อมาก็คือเป็น S กับ N S ก็คือ sensing N ก็คือ intuitive sensing ก็คือตามตัวเลยก็คือต้องใช้ชีวิตแบบ
ตาม sense
ทุกอันต้อง make sense
อ๋อ
ต้อง make sense แล้วก็แบบคิดเป็นตรรกะคิดเป็นเหตุผล แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับพวก facts ต่างๆ
อืม
ส่วน intuitive ก็คือใช้จะตามสัญชาตญาณ ต่อมาคู่ที่ 3 ก็คือเป็น F กับ T ก็คือ feeling กับ thinking feeling ก็คือทำตามอารมณ์ แล้วก็แบบว่า คือมันไม่ใช่ทำตามอารมณ์แบบนั้นจะแบบหมายถึงว่า เอาใจเราไปใส่ใจ เอ้ยเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ก็คือเห็นอกเห็นใจคนอื่น
เออใช่ใช่จะเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกพวกหนึ่งก็คือจะเป็น thinking ก็จะแบบว่าจะ based on ความยุติธรรม แล้วก็แบบ คือผิดก็บอกว่าผิดถูกก็บอกว่าถูกอะไรประมาณนี้ ส่วนกลุ่มสุดท้าย J กับ P J คือ judging ส่วน P คือ perceiving judging อ่ะก็คือที่ทุกคนรู้ใช่ป่ะมันคือแบบเป็นพวกชอบตัดสินอะไรเงี้ยแต่คือในณจุดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัดสินคนอื่นแต่มารวมไปถึงตัดสินตัวเองด้วย ถ้าสมมุติว่าตัวเองทำไม่ดีตามที่ต้องการเอาไว้ ก็จะเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองแหละเริ่มแบบดึงตัวเองลงมา เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม
ส่วน perceiving ก็จะเป็นคนที่แบบยืดหยุ่นได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในหน้าเว็บอะเขาจะมีแบบว่า เออ เยอะๆยาวๆให้อ่านใช่ปะ
อ๋อพวก ใช่อุ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะการ์ดพลัง
<laughs> เออ นั่นแหละ แต่ว่ามันยาวไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่าน <laughs> พูดทำไม
คือว่าอนาได้ไปรวบรวมข้อมูลของ MBTI แต่ละ type มา ไม่ว่าจะเป็นในมุมของภาพรวมหรือว่าจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็เอามาลองแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆดู แต่หลังจากวันนั้นน่ะอันนาก็ได้ไปหาข้อมูลที่น่าสนใจของแต่ละ type เพิ่มเติมมาค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนาก็จะมีเรื่องเล่าเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปฟังข้อมูลที่อนารวบรวมมาเกี่ยวกับ ENTP type หรือว่า Debate Personality แล้วเอามาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆกันก่อนเลย
ภาพรวมของภาพรวมภาพ <coughs> รวมของ ENTP เขาบอกว่าเป็นคนกระตือรือร้น สนใจแทบทุกๆเรื่องเลย เหมือนคนขี้เสือกปะวะ
กำลังคิดอยู่
สนใจเรื่องของคนอื่นหรือเปล่า
เขาบอกสนใจในทุกๆเรื่อง
ทุกๆเรื่อง
เป็นคนขี้
ก็อาจจะเป็นคน
อ๋อ
สงสัย
ชอบเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออขี้สงสัยชอบเรียนรู้
เราเป็นอย่างนั้นเหรอ เออ ก็ใช่
ก็ใช่
อืม
ก็ใช่ อารมณ์ขัน อ๋ออันนี้สำคัญมากชอบมากเขาบอกว่าเป็นคนที่อารมณ์ขันแต่คนอื่นอ่ะมักจะตามไม่ทันเราเพราะว่ามุกของเรามันซับซ้อน คือเรา <laughs> อ่ะเป็นคนที่ทันคนอื่นนะแต่คนอื่นอ่ะจะไม่ทันเราอันนี้ประสบการณ์ตรงเลย <laughs> อันนากับแป้ง <laughs> คือเวลาอันนาเล่นมุกอะไรแป้งก็จะฮะ
คิดไม่ทันตามไม่ทัน
ก็จะ ฮะพูดอะไรวะพออันนาอธิบายไปสักพักเพื่อนก็จะ
ต้องมานั่งอธิบายมุก
เออเพื่อนก็จะนิ่งก่อนแล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรอ่ะ
มันไม่ทันนะแล้ว
มันก็จะไม่เรียกว่ามุก
เออ
พอเล่นซ้ำมันไม่ขำแล้วอะ
เออใช่คือถ้าอันนาว่ามุกอันนามันก็ไม่ได้แป๊กขนาดนั้น <laughs> บางทีถ้าสมมติว่าอันนาไปเล่นกับคนที่เขาตามทันเราซึ่งมันจะมีเหรอวะนอกจากเล่นกับไทยไทยด้วยกันเองเออก็น่าจะไม่แป๊กนะแต่คือเพื่อนมันเออเพื่อนเขา
ไทยเดียวกัน
<laughs> ก็ตามไม่ทันเราเอาเป็นว่าเราก็ต้องยอมรับทำใจยอมรับไป ต่อไป
แล้วก็อย่าเล่นมุกอะไรที่ซับซ้อน
<laughs> จะพยายามค่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่เราใส่แว่นกันหมดทุกคนเลยอะ
เออว่ะแก๊งเด็กแว่นนี่ว่ะ ต่อไปเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการ brainstorm เนี่ย ENTP ก็จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งความคิดมีไหวพริบแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเหมือนแบบว่าตั้งวงคุยกันเนี่ยก็จะเหมือนชอบโยนความคิดของตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ย
ก็คือชอบเสนอ
งง
ปะ
ใช่เป็น ที่อนาเป็นนะก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราพูดถึงเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอนาก็จะพูดออกมาเลยว่าเออไก่มันจะเป็นแบบนี้ไข่มันจะเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วนกมันก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้พูดถึงแค่ไก่กับไข่แต่ว่าพูดถึงเรื่องอื่นที่มันคล้ายๆกับเรื่องนี้ด้วยอะไร
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเหมาะที่จะเป็นผู้นำ แต่ว่าเฉพาะในงานระยะสั้นว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจไม่ชอบรูทีนจริง <laughs> เรียกว่าเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็มีแนวคิดที่จะแหกคอกนิดๆแล้วก็มองนอกกรอบชอบพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดมันไม่ใช่ไม่อยู่ในกรอบอย่างนั้นอะ
มันอยู่ในกรอบของเราปะ
มันคือรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันสามารถไปได้อีกอะ
อ่า
มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงเนี้ยก็คืออย่างที่เขาบอกไงต่อเติมอย่างไม่สิ้นสุดเหมือนเรามอง ใน step ต่อไปอะไรประมาณนี้
เป็นยังไงบ้างคะกับภาพรวมของ ENTP เรียกง่ายๆว่าคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้มักจะเป็นคนที่ชอบจุดประเด็นเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้คนอื่นมา discuss หรือว่าดีเบตกันนั่นเอง ส่วนใครที่มีเพื่อนที่ตามไม่ทันมุกของเราเหมือนกับอนาเนี่ยก็บอกอนาได้นะคะอนาเองก็อยากมีเพื่อนที่เอาไว้เล่นมุกตบมุกโบ๊ะบะกันอะไรแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอนาก็ยังคิดอยู่เสมอนะคะว่ามุกของเราจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกนะ <laughs> ยังไงเนี่ยก็ไว้ลองมาเล่นมุกด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะอันนาก็จะมาแชร์ถึง strength แล้วก็ weakness หรือว่าจุดแข็งจุดอ่อนของ ENTP กัน ก่อนอื่นเลยเริ่มที่ strength หรือว่าจุดแข็งนะคะ ข้อแรกก็คือ original หรือว่าเป็นผู้คิดริเริ่มนั่นเอง แล้วประสบการณ์ของอนาเนี่ยจะเป็นยังไง ไปฟังอนาแชร์กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
เป็นผู้ริเริ่มก็คือเหมือนแบบว่าพอ มีงานหรือมีอะไรมาเนี่ยเราจะเป็นคนที่เริ่มก่อนเหมือนแบบว่าคือ
เป็นคนเปิดประโยค
ใช่เป็นคนเปิดประเด็น
อืมอืมอืม
feel แบบว่าคือถ้าทำงานกลุ่มมาแบบคนที่ไม่รู้จักกันเราก็จะเริ่มแหละอ่ะเราเป็นคนเริ่มก่อนก็ได้คือเราจะมีจังหวะตอนแรกที่หยุดไว้ก่อนเว้ยอ่ะถ้าใครอยากเสนอเสนอไหมเสนอไหมไม่เสนองั้นเราเริ่ม
อืม
ประมาณนั้น ซึ่งมันก็จะ co กับข้อถัดมาที่เขาบอกว่าเป็น excellent brainstormer ก็คืออย่างเรื่องเมื่อกี้ที่พูดไปว่าแบบว่า พอมี topic อะไรเราก็จะโยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดอะไรเงี้ย
ส่วนจุดแข็งข้อที่ 2 ของ ENTP ก็คือเป็น excellent brainstormer อย่างที่อนาได้ยกตัวอย่างไปให้เพื่อนๆ 3 ตัวร้อยของเราฟังเนี่ย <laughs> ว่าถ้าสมมุติว่ามีการคุยเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน อันนาก็จะยกตัวอย่างไก่กับไข่ แล้วก็อาจจะพูดถึงนกหรือว่า something ที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าคนที่อยู่ใน ENTP type หรือว่าตัวของอนาเองเนี่ยมักจะชอบมองในมุมต่างจากคนอื่น รวมไปถึงมองในมุมที่เป็น worst case ด้วยนะ ส่วนจุดแข็งข้อที่ 3 ของ ENTP ก็คือ charismatic หรือว่ามีเสน่ห์นั่นเอง เขาบอกว่าคนที่มีบุคลิกภาพแบบนักโต้วาทีเนี่ยจะมีคำพูดไหวพริบที่คนอื่นมองว่าน่าสนใจ มีความมั่นใจ ความคิดรวดเร็ว แล้วก็สามารถสื่อสารออกมาได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็ได้ข้อมูลไปด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วส่วนตัวของอนาคิดเห็นยังไงกับจุดแข็งข้อนี้เนี่ย วันนั้นอนาก็ได้พูดไปแล้วนะคะ
ที่อนามองว่าที่คนอื่นเขาคิดว่าเราเป็นคนน่าสนใจอ่ะเพราะว่าเรามักจะพูดหรือว่าโยนความคิดในมุมของเราออกไปมันไม่ใช่แค่ในมาตรฐานของปกติแต่ว่าเราจะโยนในมุมของเราออกไปทำให้เหมือนคนอื่นอ่ะมองกลับมาในตัวเราว่าเออเราเป็นคนแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อนถึงอยากคุยกับเรา เอ๊ะเพื่อนอยากคุยกับเราหรือเปล่า <laughs> เออแล้วก็ ข้อดีข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นคนหัวไวสามารถเปลี่ยนเรื่องตามคนอื่นได้ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม
คืออะไรอ่ะคือแบบสมาธิสั้นเหรอ
<laughs> จริงๆก็ค่อนข้างจะเป็นคนสมาธิสั้นประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ก็เหมือนแบบว่าพยายาม follow ตามคนอื่นเนี่ยแล้วก็ทำให้เหมือนแบบเราพยายามเข้าใจในสิ่งต่างๆมันก็เลยเหมือนโอเคเราไปตามเรื่องนั้นไปตามเขาได้แต่พอเขาเปลี่ยนเรื่องปุ๊บเราก็สามารถทันเขาเหมือนก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกคือเป็นคนทันคนนั่นแหละที่คนอื่นไม่ทันเราแต่เราทันคนอื่น <laughs> โอเคต่อไป
ต่อมาค่ะจะเป็นใน part ของข้อเสียหรือว่า weakness ของ ENTP แล้วอันนั้นก็ได้คัดมาทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือ very argument ต้อง very ด้วยนะ <laughs> ก็คือชอบเถียงเอามากๆเลย เถียงในที่เนี้ยจะเป็นการเถียงเพื่อเอาความรู้ เถียงเพื่อเอาข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่เถียงแบบเอะอะอะไรก็จะเถียงจะเถียงนะ คือเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันประมาณนี้ แล้วในมุมของเพื่อนที่มองกลับมายังตัวเรา คิดว่าเราเป็นคนยังไงกันแน่ เดี๋ยวไปฟังกัน
อาจจะไม่ออกแนวเถียงแต่ว่าอย่างสมมติอาจจะเป็นเวลาถ้าสมมติทำงานกลุ่มแล้วเราเกิดมีแบบเสนออะไรสักอย่างที่มันค่อนข้างที่จะไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันไม่ออกแนวเชิงเถียงแต่ว่าจะเป็นการ
ดีเบต
หาเหมือนดีเบตว่าหาจุดว่าอันไหนที่มันดีกว่ากัน
อ๋อ หาจุดร่วม
เออ เพราะว่าก็มั่นใจในความคิดตัวเองที่โยนออกไปพอสมควรด้วยอืม
อืม ใช่ ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่โยนลงไป
ข้อเสียข้อต่อมาของ ENTP ก็คือเป็นคนที่ insensitive หรือว่าไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่นะคะ ในจุดเนี้ยอนามองว่ามันไม่ได้เป็นการที่เราแคร์หรือไม่แคร์คน แต่มันน่าจะเป็นการที่แบบเหมือนเราเป็นคนที่ใจร้ายหรือว่าใจแข็งประมาณหนึ่งนะ ก็คือจะไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมีเหตุผลมารองรับอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวอันนา การที่เราจะมอบหมายหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็จะมีเกณฑ์ของเราตั้งไว้ในใจแล้วว่ามันจะถึงประมาณนี้ถึงจะผ่านถึงจะโอเคนะ ถ้างานที่เรามอบให้ไปอะมันยังไม่ได้ถึงตามที่เรากำหนดไว้ เราก็จะรู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยยังไม่ผ่านยังไม่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบไม่ผ่านในทุกๆเคสนะ คือบางทีเราก็ยืดหยุ่นได้แต่ว่ามันต้องเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆอะถึงจะยืดหยุ่นให้อะไรแบบนี้ เพราะว่าเกณฑ์ที่อนาตั้งไว้อะคืออนารู้ตัวเองว่าโอเค ถ้าฉันเป็นคนทำตรงนั้นเองอะฉันจะสามารถทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะ อะไรแบบเนี้ย ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยแคร์ใครหรือว่าไม่ค่อยอ่อนข้อให้ใครนั่นเองค่ะ และข้อเสียข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ intolerance หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอดทนเบื่อง่ายสำหรับอนาเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้โดยตรงเลยนะ ยังไงเนี่ยก็อยากให้ไปฟังตอนที่อนาคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอนาก็มี interesting facts about ENTP มาฝากทุกๆคนด้วย บางอันเนี่ยมันถึงกับทำให้อนาประหลาดใจกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงเนี่ยก็ไปฟังเอ่ย
อันนี้ไม่อดทนเบื่อง่าย <laughs> ถูกต้องนะครับเนี่ยอนายกตัวอย่างตัวเองไว้ด้วย หลายคนใช่ปะจะมีเกมในมือถือที่ตัวเองชอบเล่นแต่คือในมือถือนาจะไม่มีเกมเลยแบบเลยคือพอโหลดมาเล่นครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกเบื่อ
เบื่อก็ลบ
ใช่แล้วก็ลบให้แม็กซ์สุดเลยเกม3วัน คือไม่ได้3วันแบบเราตั้งใจจะเก็บไว้3วันแต่มันมีเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือเป็นคนเบื่อง่ายมากๆเลยนะต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ENTP นี่อันนี้เขาบอกว่ามีโอกาสเป็นโรคหัวใจและความดันโลหิตน้อยที่สุด
มันวัดกันได้ด้วยเหรอวะ
ทำไมวะ
อ๋อหรือว่าเป็นเพราะเราไม่ค่อยเครียดวะก็เลยแบบว่า
ไม่กดดันเนี่ย
เป็นโรคหัวใจก็เลยอาจจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจน้อยแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในระดับสูงสุดสูงสุดว่ะ
สูงสุด
สูงสุดเลยเหรอ
สร้างสรรค์ในที่นี้นี่ไม่ได้แบบอารมณ์เพ้อเจ้อใช่ไหมแต่ว่าสร้างสรรค์แบบ
สร้างสรรค์กับเพ้อเจ้อมันไม่น่าเหมือนกันนะใช่ไหม
อืม
ใช่ปะ
สร้างสรรค์คือต้องมีประโยชน์เพ้อเจ้อคือไม่มีประโยชน์ หรอ
แต่เพ้อเจ้อก็อาจจะสร้างสรรค์ได้ แต่สร้างสรรค์ก็อาจจะเพ้อเจ้อได้แต่สร้างสรรค์กับเพ้อเจ้อไม่เท่ากัน
ไม่เหมือน อืม
อ่ะสมการขึ้น อันสุดท้ายสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ENTP เขาบอกว่า เป็นหนึ่งในสองประเภทที่มักจะเป็นผู้ฝ่าฝืนนโยบายในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในมหาวิทยาลัยว่าก็คือน่าจะเป็นคนที่แหกกฎประมาณหนึ่งอ๋อ
แหกกฎ
นี่ไง เรื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะไกลตัวไป เรื่องช็อป <laughs> ตัวดีเลย
ชอบสวยนะ
<laughs> ชอบสวยเนาะนั่นแหละ เราก็เรียนเราก็ใส่ มันก็สวยไง <laughs> โอเค
เขาก็ชมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ช่างมันเถอะ
ในส่วนของ interesting facts about ENTP ที่อันนาได้เล่าไปเนี่ย จริงๆ แล้วอันนาก็มีเรื่องราวที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่เขาบอกว่า ENTP มีความคิดสร้างสรรค์ในระดับสูงสุด จริงๆ แล้วอ่ะเราไม่ได้แค่คิดสร้างสรรค์ในระดับสูงสุดแค่ธรรมดานะ แต่ว่าเรายังชอบคิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ด้วย แต่ว่าไม่ได้เพ้อเจ้อนะ <laughs> แต่ใดๆก็คือ ENTP อ่ะจะเป็นพวกที่ชอบคิดอย่างเดียวนะ จะไม่ได้ชอบลงมือทำอะไรขนาดนั้น อย่างในชีวิตของอานาเนี่ยปกติแล้วอ่ะในโทรศัพท์มือถือก็จะมีโน้ตเป็น list รายชื่อโปรเจกต์ที่อนาอยากทำเอาไว้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เหมือนกับว่าพอเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราก็จะนึกออกว่าเออมันน่าจะมีสิ่งนี้ที่จะมาคอยทุ่นแรงหรือว่าอนาคตมันเราสามารถพัฒนาให้มันไปอยู่ในอีกจุดหนึ่งที่มันดีขึ้นมาได้ อย่างเมื่อก่อนที่ power bank ออกมาใหม่ๆใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่แค่แบบว่าเป็นสัญญาณไฟเป็นเม็ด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 ตอนนั้นอนาก็คิดว่าเออทำไม power bank ถึงแบบไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกที่ว่าเออตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่แล้วอะไรเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็มีตัว power bank ออกมาขายที่เป็น power bank ที่สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ได้นะอันนายังพูดกับที่บ้านอยู่เลยว่าเฮ้ยนี่ไงสิ่งที่อนาคิดมันออกมาเป็นของจริงได้แล้ว ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอีกอันหนึ่งที่มันเป็นจริงแล้วอย่าง <laughs> เกี่ยวกับเรื่องแบตอีกแล้วก็คืออนาคิดว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะแชร์แบตจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ อันนั้นคือความคิดเมื่อก่อนนะ แต่ว่าคือปัจจุบันเนี้ยเออน่าจะเป็นซัมซุงมั้งที่เขามีออกมาให้เราสามารถแชร์แบตได้แล้วนะคะ ตอนแรกอนาก็ไม่รู้หรอกจนกระทั่งอนาดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเอาโทรศัพท์มาประกบกันแล้วแบตมันก็เป็นเหมือนชาร์จแบตอะไรเงี้ยอนาก็คิดในใจว่าเฮ้ยนี่มันโปรเจกต์ที่เราเคย list ไว้นี่นะมันเป็นจริงขึ้นมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะอันนาก็ยังมี list อีกเยอะแยะเลยนะ อย่างถ้าตอนนี้ที่อนากำลังสนใจก็สนใจทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> มีอันนึงแบบอยากจะนำเสนอมากเลยเผื่อใครมาชมคลิปนี้แล้วจะเรียกตัวอนาไป <laughs> หรือว่าเอาไปเป็น inspiration นะคะ นั่นก็คือแบบ เวลาเรา to go อาหารกลับบ้านใช่ปะมันก็จะมีแบบซองซอสอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็อยากจะทำให้ซองซอสอ่ะมันสามารถย่อยสลายได้เร็วๆ หรือว่ามันมีกิมมิคหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ แบบว่าไม่ใช่หลังจากที่เราบีบซอสข้างในเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นขยะชิ้นหนึ่งอะไรแบบนี้ อันนี้แค่แบบว่าโยนความคิดให้หลาย ๆ คนลองคิดเห็นกันต่อว่าซองซอสมันสามารถทำอะไรต่อได้นะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้บุคลิกภาพแบบ ENTP อ่ะมีคนที่หลายคนรู้จักนั่นก็คือโทมัสเอวาเอดิสันที่ประดิษฐ์หลอดไฟใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เขาไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้โทมัสนี่เป็นแบบไหน
ก็ calculate มาว่าเออน่าจะเป็นคนประมาณนี้ไงโทมัสเอวาเอดิสันไม่ค่อยเท่าไหร่เลโอนาร์โด ดาวินชีรู้ได้ยังไงเขาบอกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีก็เป็นคนที่อยู่ใน type นี้เหมือนกัน ที่วาด
ใช่มั้ง
ทศกัณฐ์ <laughs> ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ทศกัณฐ์
แค่มีสี่มือสี่มือสี่เท้าอะไรแบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครก็จะมีมิสเตอร์บีนแจ็คสเปโร่ไอรอนแมนแล้วก็โจ๊กเกอร์ของแต่ละตัวบอกแล้วไม่ธรรมดา
มิสเตอร์บีนก็คือชัดนะ character เขาชัดออกมามากเลยนะ
ก็คือ
ชัดกับพี่นา
อันนา
แล้วก็หลังจากวันนั้นที่อนนาได้ไปพบกับเพื่อนๆ 3 ตัวร้อยอนนาก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับ ENTP type คนอื่นอ่ะเขาจะเรียกกันว่าเราอ่ะเป็น type แบบซาตาน devil อะไรแบบนี้ <laughs> อันนาเลยรู้สึกไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมแจ็คสเปโร่หรือว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยถึงจัดอยู่ในกลุ่มของ ENTP ด้วยความที่เราเป็นคนชอบคิดแล้วไม่ได้แค่คิดเฉยๆนะ เราชอบคิดต่างชอบคิดใน step ต่อๆไปหรือว่ามองในมุมที่แบบไม่เหมือนคนอื่น รวมไปถึงชอบหาจุดบอดของสิ่งต่างๆ แล้วก็ชอบโชว์ออกมาให้คนอื่นได้รู้ว่าเออเนี่ยฉันอะรู้ถึงจุดบอดอันนี้นะ คือเราอะไม่ใช่คนเลวนะ แต่ว่าเราอะสนุกที่จะคิดต่าง สนุกที่จะเหมือนแบบ เออเหมือนถ้าสมมติว่าเล่นเกมเราชนะเราก็จะแบบเอ้ยฉันชนะนะเว้ยอะไรแบบนี้เหมือนเยาะเย้ยคนอื่นนิดหน่อย แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของ MBTI test ใน type ENTP หรือว่า Debate Personality บางทีอ่ะอันนั้นก็คิดว่า MBTI เนี่ยมันก็รู้จักตัวอันนามากกว่าที่อันนารู้จักตัวเองซะอีกนะ ก็รู้สึกว่าการที่เราได้ใช้เวลา 12 นาทีในการทำแบบทดสอบนี้ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น คือบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราเป็น 100%แต่ก็ถือซะว่าเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเรานะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามเราก็คือตัวของเราเอง และใช่ค่ะอันนาคืออันนานะคะ <laughs> และในตอนนี้ค่ะอันนาก็ได้ติดค้างในส่วนของ ISFJ กับ INFJ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ อย่าลืมมาฟังประสบการณ์ของเพื่อนๆ 3 ตัวร้อยของเราได้นะ <laughs> ถ้าใครชอบให้อนาทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็สามารถบอกอนามาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องอนาเฮลด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย